สวัสดีค่ะ เสื้อคอกลมนะคะ แขนสามส่วนค่ะ เป็นลูกไม้ฝรั่งเศสนะคะ งานสั่งตัดค่ะลูกค้าสีที่แม่ค้าใส่คือสีขาวนะคะซับในอัดผ้ากาวเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ใส่แบบนี้นะคะ คุณลูกค้าเนี่ยค่ะด้านหน้าเป็นแบบนี้ผ้าถุงผืนละ 490 นะคะ เสื้อนะคะ มีไซส์ 38 จนถึงไซส์ 50 เลยค่ะ สีที่แม่ค้าใส่คือสีขาวนะคะ ด้านข้างเป็นเอวดีดแบบนี้ คุณลูกค้าเวลาเราใส่เอวดีดแบบนี้นะคะ ลูกค้าบางทีมองว่า ใส่แล้วดูเฟ้อฟ้าไปไหมใส่แล้วดูกว้างดูใหญ่ไปหรือเปล่านะคะ จริงๆอ่ะเราคิดมากไปนะคะ ถ้าเราตัดทรงสวยๆตัดทรงละมุนละมุนแบบนี้ค่ะ แล้วก็ใส่สวยเหมือนกันนะคะ คุณลูกค้าแบบนี้เลยนะคะ เหมือนที่แม่ค้าใส่ให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ ให้ลูกค้าดู ซึ่งจริงๆ ถ้าลูกค้าไปใส่เองลูกค้าจะสวยยิ่งกว่าแม่ค้านะคะ เพราะว่าแม่ค้าเป็นแม่ค้าเนาะใส่ให้ลูกค้าดูบางทีลูกค้าอยู่ในร้าน ลูกค้ามาซื้อสินค้าในร้านแม่ค้าก็ให้ลูกค้าลองเอง แต่ถ้าลูกค้าอยู่ไกลๆอย่างเงี้ยค่ะ แม่ค้าก็บริการให้ลูกค้านะคะ ใส่ให้ลูกค้าดูว่าเสื้อของร้านเราใส่แล้วทรงสวยใส่แล้วทรงดีแบบนี้นะคะ เสื้อนะคะมีไซส์ 38 จนถึงไซส์ 50 ค่ะ ไซส์ 38 จนถึงไซส์ 46 ราคาตัวละ 1,800 บาทนะคะผ้าถุงนะคะไซส์ 38 จนถึงไซส์ 46 นะคะ ราคา 1,800 บาท ไซส์ 48 กับ 50 แม่ค้าขออนุญาตอยู่ที่ 2,000 บาทนะคะผ้าถุงผืนละ 490 เป็นผ้าถุงป้ายนะคะ เป็นผ้าฝ้ายอัดผ้ากาวแล้วนะคะ แล้วก็เป็นทั้งผ้าไหมแพรวานะคะผืนละ 490 บาท ถ้าลูกค้าซื้อพร้อมเสื้อกับผ้าถุงแม่ค้าลดผ้าถุงให้เหลือผืนละ 400 บาทนะคะ แล้วก็มีผ้าถุงเป็นซิปหลังนะคะ เป็นซิปหลังก็คือสวมไปเลย ลักษณะแบบนี้เป็นซิปหลังสวมไปเลยแบบนี้นะคะ เป็นงานสั่งตัดเหมือนกันค่ะ อันนี้คือสวมแล้วก็มีซิปหลังอย่างนี้นะคะเนี่ยค่ะอัดผ้ากาวเรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะคะสำเร็จซิปหลังแล้วนะคะ แบบนี้แม่ค้าขายผืนละ 1,300 บาทนะคะ ลูกค้าก็บวกไปแล้วแต่ลูกค้านะคะว่าไซส์เท่าไหร่ก็บวกไปตามนั้นนะคะ แต่ว่าราคาเดียวกันนะคะ 1,300 บาท ขายผ้าถุงซิปหลังผืนละ 1,300 บาท ขายผ้าถุงป้ายผืนละ 400 บาท อย่างนี้นะซื้อพร้อมเสื้อนะคะ แต่ว่าถ้าซื้อเฉพาะผ้าถุงอย่างเดียวนะคะ ผ้าถุงอย่างเดียวผืนละ 490 นะคะ ส่วนตัวนั้นก็คือผืนละ 1,390 บาทนะคะ ก็คือซื้อแต่เสื้ออย่างเดียวนะคะ ซื้อแต่ผ้าถุงอย่างเดียวนะคะ แต่ถ้าซื้อจัดเข้าชุดแม่ค้าลดให้นะคะ จัดโปรอยู่ที่ ชุดละ 2,200 บาท หรือ 2,400 บาท ก็คือแล้วแต่ไซส์ลูกค้าเลยนะจ๊ะแบบนี้เลยเนี่ยค่ะ เสื้อทรงสวยๆ เวลาเราใส่ก็จะสวยแบบนี้ เป็นงานสั่งตัด งานสั่งตัดจะยาวนิดนึง เพราะว่าเรากำหนดผ้าได้ แต่ถ้างานซื้อมาขายไปเรากำหนดผ้าไม่ได้นะคะ เพราะว่าถ้าเรากำหนดช่างว่าเอาผ้าตามนี้ตามนี้ตามนี้อย่างเงี้ยค่ะ บางทีช่างเขาวางผ้าไปแล้วอะค่ะ ตาม step จะไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราสั่งตัดก็จะได้ผ้ายาวแบบนี้แต่นะคะ แต่ลูกค้าก็จะได้ผ้ายาวแล้วก็ได้ทรงสวยด้วยนะคะ แล้วก็เป็นประมาณนี้แต่ว่าเรื่องราคาอาจจะขออนุญาตนิดนึงนะคะ อาจจะไม่เหมือนกับท้องตลาดทั่วๆไป แต่ถ้าในผ้าในระดับเดียวกันถือว่าราคานี้แม่ค้าว่าพอซื้อได้แล้วก็ลูกค้าก็ใส่สวยด้วยจ้ะขอบคุณลูกค้านะคะที่ติดตามกันขอบคุณลูกค้าที่สั่งซื้อแล้วก็ขอบคุณลูกค้าที่มาหาที่ร้านนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีจ้า